มาค่ะ จะมาแนะนำวิธีรักษา แก้อาการด้วยตัวเองฉับพลัน มาฟังกันนะคะว่า วิธีรักษาแก้ข้อเท้าพลิกฉับพลันนี่จะทำยังไง แต่คอร์สนี้มันจะเจ็บมากนะคะ เพราะเกิดกับตัวเองมาแล้วค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่หมอก็คงไม่รู้จักวิธีแก้เนาะ แต่ว่าบังเอิญว่าประสบการณ์เราผ่านมานาน นานมาก เป็นหมอมานี่ก็ตั้งแต่ลูก 2 ขวบแล้วค่ะ จนเธอ 32 ปีแล้ว เบื่อก็ไปทำงานอย่างอื่น ตามภาษา เรามาฟังกันนะคะ พร้อมกาแฟนะคะ มาต่อกันนะคะ วิธีรักษาข้อเท้าแพลง ข้อเท้าพลิกด้วยตัวเองฉับพลัน แต่เคสนี้จะเจ็บมากนะคะ เพราะหมอนุชเกิดจากกับตัวเองมาแล้ว ตกกระไดขั้นที่ 3 ยันขั้น 1 เพราะกลัวสุนัข ทุกคนร้อยทั้งร้อย ขาแพลง ขาพลิก เส้นเอ็นตรงนี้จะพลิก ใต้ตาตุ่มนะคะ เส้นเอ็นตรงนี้จะพลิก ถ้าพลิกอย่างนั้น ณ ตอนนั้นถึงจะเจ็บยังไง แต่ให้เราฝืนค่ะ ฝืนเขี่ย เขี่ยเส้นออกที่เข้าไปในตรงตาตุ่มเนี่ย มันจะเข้าตรงนี้แหละ เขี่ย เขี่ยออกไป เขี่ยออกไปนะคะ เขี่ยออกไป พอเขี่ยออกไปแล้วใช่ไหม พอเขี่ยออกไปแล้ว แต่เขี่ยนานหน่อยนะคะ เราก็หมุน หมุนข้อตัวเอง อย่าให้ทันได้เข้ามาก หมุนข้อตัวเองค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวา อันนี้การหมุนนี่ต้องหมุนให้ได้ตึงๆนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวา พอหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็ยืดขึ้น ยืดลง ยืดขึ้น ยืดลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคลิปจะหมดตอนก่อน ยืดขึ้นยืดลงไปเรื่อยๆนะคะ ยืดขึ้นยืดลงไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็มาลุกขึ้น เราก็เน้นเท้าเรา เน้นเท้าเราจมพื้นดินเลย เน้นแรงๆ จมพื้นดิน เหยียบแรงๆ เหยียบเท้าเราลงแรงๆ เหยียบลงแรงๆ แล้วก็เดินดูค่ะ เดินดู เดินดู เดินดูว่าเป็นยังไง จากนั้นก็โอเคใช่ไหม ก็โอเค ก็มาทำขั้นตอนอีกรอบหนึ่ง เหมือนทำตอนแรก มาทำขั้นตอนอีกรอบหนึ่ง รู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหม เคสนี้ไม่ต้องไปหาหมอนะคะ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลค่ะ ไม่ต้องไปโรงพยาบาล ฉับพลันค่ะ วันนั้นคุณก็เดินได้ รับรองว่า ไม่ต้องได้ไปพันขา พันแข้ง พันเท้าตัวเอง ให้ทำเหมือนเดิม ให้ยืดเหมือนเดิม ให้หมุนซ้ายหมุนขวาเหมือนเดิมเท้าตัวเอง เดี๋ยวคลิปจะหมดก่อน อย่างนี้นะคะ ยืดขึ้นยืดลง ยืดขึ้น ยืดลง ยืดขึ้น ยืดลง แล้วก็เดินอีกครั้งหนึ่ง แต่ทำแบบนี้ยังไงคุณก็รู้สึกดีแน่นอน แต่อาจจะมีเคืองๆหน่อย แต่ยังไงคุณไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาลแน่นอน แล้วก็จะเดินได้ด้วย แต่ถ้าคุณไปถึงโรงพยาบาล รับรองว่าพันไว้หมด ขาดงาน ขาดงานประจำ แถมใส่เฝือกได้ไปอีกต่างหาก เผลอๆไม่ได้ไป เงินเดือนก็ไม่ได้ บางที่นะคะ แต่ถ้าทำเหมือนที่นุชบอกเนี่ย ยังไงก็วันนั้นเดินได้แน่นอน วินาทีนั้นเดินได้แน่นอน เหยียบให้หนักๆ เหยียบให้จมพื้น เหยียบให้จมพื้นดินเลย เหยียบ เหยียบ เหยียบเน้นลง แล้วก็จะดีขึ้น ถ้าดีขึ้นแล้วก็กลับมาทำอีกรอบ จนรู้สึกว่า เออ ใช้ได้ เดินได้ แต่บอกได้เลยว่าเคสเนี้ย หมอนุชเจอกับตัวเองมา ตอนนวด ไปนวดให้ลูกค้าอยู่ที่บ้าน นวดบ้านน้องอั๋นนะคะ นวดบ้านน้องอั๋น บ้านกุดเข่งนั่นแหละ นวดบ้านน้องอั๋นน่ะ กลัวหมา เพราะหมาเขานั่งนอนอยู่กระได ไอ้เราก็คิดว่าขั้นสุดท้าย ที่ไหนได้ตกจากขั้น 3 มายันขั้น 1 ขาแพง ขาพลิกอย่างนี้เลย ก๊อกเลยนะคะ ไม่ใช่ว่า